โมโกจูเป็นภาษากะเหรี่ยงแปลว่าเหมือนฝนกำลังจะตก โมโกจูเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดบนอุทยานแห่งชาติแม่วงก์ มีความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เมตร อุทยานแห่งชาติแม่วงก์ครอบคลุมอาณาเขตสองจังหวัด คือจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดกำแพงเพชร การเดินขึ้นโมโกจูจะเริ่มจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติแม่วงก์ ตั้งอยู่อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ก่อนออกเดินทางไม่มีคำถามใดๆ มีเพียงความตั้งใจที่จะเดินเข้าป่าไปสัมผัสธรรมชาติ ครั้งหนึ่งในชีวิตกับการพิชิตโมโกจู ห้าวันสี่คืน เริ่มเดินเข้าป่า ฝนก็ตกโปรยปรายลงมา เดินข้ามคลองข้ามแล้วข้ามอีก ผ่านป่าดงพงหญ้าบนมอขี้แตก คลองแรกๆก็ยังไม่เปียก ผ่านไปหลายคลองยังไงก็ต้องเปียก เดินผ่านไปสามชั่วโมง พักทานอาหารกลางวัน ข้าวเหนียวห่อใบบัว เติมพลังแล้วก็เดินกันต่อไป มีสีสันดอกไม้ป่าระหว่างทาง เดินผ่านไปอีกสามชั่วโมงก็ถึงแคมป์แม่กระสา เด็ดผักกูดริมน้ำมาปรุงเป็นอาหารเย็น เช้าวันที่สอง ออกเดินทางข้ามห้วยแม่กระสา เป็นการแบกเป้ข้ามสะพานไม้ไผ่ ได้ฝึกการทรงตัวเป็นอย่างดี เช้านี้เดินสบายๆ เดินเพียงสองชั่วโมงก็ถึงแคมป์แม่เรวา มองสายน้ำที่ไหลในห้วยแม่เรวา แล้วรู้สึกว่าสายน้ำมีชีวิตที่ได้หล่อเลี้ยงทุกชีวิต เมื่อกางเต็นท์และอิ่มท้องเรียบร้อย ก็เดินขึ้นเขา และเมื่อข้ามลำห้วย ก็จะสุดเขตจังหวัดกำแพงเพชร เข้าสู่เขตจังหวัดนครสวรรค์ เส้นทางเริ่มไต่ระดับเขาที่สูงชันขึ้นเรื่อยๆ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ถึงน้ำตกแม่รีวา น้ำตกแม่รีวาเป็นต้นน้ำของแม่น้ำแม่วง จังหวัดนครสวรรค์ และแม่น้ำสแกกรัง จังหวัดอุทัยธานี ข้าวเหนียวหุงด้วยกระบอกไม้ไผ่ ห่อใบตองมัดตอกเรียบร้อยตั้งแต่เช้ามืด เพื่อเป็นเสบียงมื้อกลางวันของการเดินป่าวันที่สาม ทุกคนพร้อมออกเดินทางจากแคมป์แม่เรวาตั้งแต่ แปดโมงเช้า เส้นทางเดินป่าวันนี้จะชันขึ้น เดินขึ้นเขาลงเขาที่สูงชันตลอดเวลา สลับกันไปเรื่อยๆ ผ่านไปสักพัก พบกับรอยเท้าเสือโคร่ง ซึ่งออกมาล่าเหยื่อในตอนกลางคืน เมื่อเดินพ้นป่าไผ่ ก็จะพบกับป่าที่มีความชุ่มชื้น มีไอหมอกพัดปะทะอยู่ตลอดเวลา พักทานอาหารกลางวัน น้ำดื่มกำลังจะหมด เจ้าหน้าที่อุทยานที่นำทางมาบอกว่าข้างหน้าจะมีบ่อน้ำผุด บ่อที่หนึ่งอยู่ไม่ไกล เราก็เลยจัดการดื่มน้ำให้หมดด้วยความกระหายจากการเดินทางเส้นทางที่สูงชันมาตลอดครึ่งวัน เข้าสู่เขตป่าดิบชื้น สายหมอกและไอเย็นปกคลุมอยู่ตลอดเส้นทางในช่วงบ่าย มอสขึ้นอยู่ทั่วไปตามต้นไม้และก้อนหิน ดูชุ่มฉ่ำใจ แต่คอแห้งผากมากขึ้นทุกที ในขณะที่สิ่งหนึ่งเสื่อมสลายไป ก็มีบางสิ่งถือกำเนิดและเจริญงอกงาม ท่ามกลางซากแห่งความทรงจำ แต่เรามักจำเพื่อเจือจางและลืมเลือนไปทุกขณะ หลงชื่นชมกับสิ่งที่เจริญตาเจริญใจ จนไม่ทันระวังว่า วัฏจักรจะหมุนมาครบรอบของการเสื่อมเมื่อไหร่ ไม่ทันเผื่อใจไว้กับการเกิดดับ การไม่เกิดอีกก็คงหลุดพ้นจากวัฏสงสาร บางคนเกิดคำถามว่า กล้วยไม้มีดอกสีอะไร แต่จะมีสักกี่คน ที่เกิดคำถามในใจว่า ซากท่อนไม้นั่นคือต้นอะไร เป็นสัจธรรมจากธรรมชาติ เมื่อม่านต้นไม้เปิดมาเริ่มมองเห็นท้องฟ้าและทะเลหมอก การเดินทางผ่านมาสามชั่วโมง คอแห้งผาก ก็ได้พบกับแหล่งน้ำที่เป็นบ่อผุดบ่อที่สอง บ่อสุดท้ายก่อนจะขึ้นยอดดอยโมโกจู เราเดินผ่านบ่อผุดหนึ่งมาโดยไม่ทันรู้ตัว ด้วยไม่คิดว่าบ่อผุดจะมีขนาดเล็กอย่างนี้ น้ำที่จะใช้ต้มดื่ม หรือประกอบอาหารบนยอดดอยโมโกจู จะต้องกรอกใส่ขวดจากตรงนี้ที่บ่อผุดสองขึ้นไป เดินขึ้นเขาลงเขาที่สูงชันไปอีก สามสิบ นาที ก็ถึงจุดที่สามารถกางเต็นท์พักแรมได้ เป็นสันเขามีพื้นที่ไม่กว้างนัก และเริ่มมีไอหมอกปะทะมาอยู่ตลอดเวลา จากจุดกางเต็นท์เดินขึ้นไปยอดโมโกจู ป่าก็จะเริ่มโปร่งขึ้นและก็เหลือเฉพาะต้นไม้เล็กๆเท่านั้น สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ทั้งสองฝั่ง เราจะต้องเดินข้ามยอดเขาแหลมๆนั้นไปอีก จึงจะมองเห็นยอดโมโกจู ดอกไม้บนยอดดอยสูงเริ่มมีให้เห็น ก่อนที่จะข้ามเขาลูกนี้ไปได้ จะต้องเดินเลาะโขดหินเลียบหน้าผา มีความหวาดเสียวให้สัมผัสตลอดเส้นทาง การมีสติและไม่ประมาทเป็นสิ่งสำคัญ เดินไต่เขาที่สูงชันขึ้นไปเรื่อยๆ แงนมองขึ้นไปก็เห็นแต่ยอดไม้ ท้องฟ้า และสายหมอก เดินมา สามสิบ นาที ถึงแล้วยอดโมโกจู ที่มีสัญลักษณ์เป็นหินรูปเรือใบ ครั้งหนึ่งในชีวิตพิชิตยอดโมโกจูมองท้องฟ้ายามเย็นฝั่งทิศตะวันตก ชมทะเลหมอกกว้างไกลสุดสายตา ฝั่งขวาปกคลุมผืนป่าห้วยขาแข้ง ฝั่งซ้ายปกคลุมผืนป่าอุ้มผาง นั่งชมแสงยามเย็นและตะวันลับฟ้าบนยอดโมโกจูแสงตะวันลับฟ้า อำลาโมโกจู พบกันใหม่พรุ่งนี้เช้า เดินลงจากยอดโมโกจู ในขณะที่สายลมเย็นและไอหมอกแรงขึ้นเรื่อยๆ มื้อเย็นวันนี้ขอผ่าน เพราะอิ่มกับบรรยากาศโมโกจู ไอหมอกปะทะเพิ่มขึ้นตลอดเวลา เหมือนฝนกำลังจะตก สมชื่อโมโกจู เช้านี้ที่รอคอย เดินขึ้นยอดโมโกจูอีกครั้ง วิวที่ดูไม่เบื่อ ไม่ว่าเย็นหรือเช้า ถ้าเคยไปโมโกจูต้องมีรูปนี้ มองรูปนี้แล้วจะคิดถึงโมโกจู เช้านี้ หมอกหนา ลมแรง อากาศหนาว ประทับใจ ความชุ่มชื้นของผืนป่า และไอหมอกปะทะเหมือนฝนกำลังจะตก มีให้สัมผัสตลอดเวลาที่โมโกจู และความรู้สึกก็ผุดขึ้นมา โมโกจู I love you ลาก่อนโมโกจู อำลาท่ามกลางสายหมอก เดินลงจากยอดโมโกจู คืนนี้พักที่แคมป์แม่กระสา รุ่งขึ้นพบกันที่อุทยานแห่งชาติแม่วงก์ การเดินป่าสัมผัสธรรมชาติ ธรรมชาติจะสอนให้เราเรียนรู้สัจธรรมเสมอ โมโกจู I love you.